ทุกคนเรามาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะคะ คือแบบมันผุนะรู้มันผุมากเลยอะทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi Channel นะคะทุกคน ทุกคนวันนี้นะคะคิมจะพาทุกคนไปงานแต่งค่ะ งานแต่งที่นี้คืองานแต่งของชาวกะเหรี่ยงแดงนะคะ แต่ว่าเราไม่มีชุดกะเหรี่ยงเนาะเราก็เลยแบบว่าเออใส่ชุดไทยไป เพราะว่าเจ้าบ่าวเป็นกะเหรี่ยงแต่เจ้าสาวเป็นไทยใหญ่เนาะเราก็เลยแบบใส่ชุดไทยใหญ่ไปแทนแล้วกันอะไรอย่างนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ออกเดินทางกันเนาะว่าตอนนี้คิมกำลังอยู่หออยู่ เดี๋ยวพี่เขาจะมาแวะรับ เราจะนั่งรถขึ้นไปห้วยโป่งอ่อนกันนะคะ เรามาดูเส้นทางกันไปดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
เราก็นั่งกระบะหลังไปเลยค่ะแบบรับลมเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าเราก็มาถึงทางแยกขึ้นท่าหมู่บ้านห้วยโป่งอ่อนนะคะ เกือบละเกือบจะบอกท่าโป่งแดงละ
มาน้ำตรงนี้ปะ
เคยเคยไปดักปลา
มีปลาไหม มีเหรอ
มีดิเยอะเลย น้ำลึกโคตรเลย
เขาไม่ใช่เขตอนุรักษ์หรอเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ฝายห้วยโป่งอ่อน
และนี่ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นไปหมู่บ้านห้วยโป่งอ่อนนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าถนนของเขาแคบมากค่ะ รถคือวิ่งได้คันเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรถสวนมาอะไรเงี้ย เราต้องแบบว่าต้องถอยละ ใครที่แบบมีพื้นที่แบบว่ารถมันเข้าได้สองคันอะไรเงี้ย ก็คือต้องถอยให้กันแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องเวลาถึงทางโค้งอะไรเงี้ย เราต้องแบบบีบแตรให้สัญญาณกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ระหว่างทางคือธรรมชาติเวอร์ทุกคน ลมคือเย็นฉ่ำมากนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นลำธารนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าน่าจะเป็นท่อน้ำอะค่ะ ที่เขาแบบว่า อ่า เป็นท่อน้ำที่ น่าจะแบบว่าดูดน้ำเข้าไปใช้ด้านในอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็คือแบบมีแบบว่าลำธารอะตลอดทางเลย แล้วก็เขาบอกว่าในน้ำเนี่ยมันจะมีในลำธารอะจะมีปลาด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังไว้มีโอกาสนะจะมาแบบว่า จับปลาให้ทุกคนดูนะคะ สองข้างทางนี่จะเป็นสวนของชาวบ้านหมดเลยนะคะ เขาก็จะปลูกแบบปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย ปลูกมะละกอ ปลูกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ากล้วยนี่คาดว่าน่าจะออกเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาน่าจะทำแบบ อันมันเป็นสวนแบบ ทำ ทำไร่อะทุกคน ประมาณว่าปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางละ คือตรงนี้หวาดเสียวมาก <laughs> คือเป็นลูกหินที่แบบโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดขับรถไม่ระวังนี่คือแบบว่าอืมขรุเลยนะคะ นี่จะเป็นประตูหมู่บ้านของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นหลังคาเรือน หลังคาเรือนก็มีไม่มากนะคะ น่าจะมีประมาณ ร้อยกว่าหลังคาเรือน ร้อยประมาณไม่ถึงสองร้อยนะคะ
ทุกคนเรามาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ประตูทางเข้านะคะทุกคน คนเยอะมาก นี่ค่ะ เราเข้ามาถึงแล้วนะคะด้านใน นู่นไงป้าข้างในนู่น
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปผูกข้อมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ นี่คือรูปพรีเวดดิ้งนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ข้างในนู้น
ความชอบช้ำ ที่ผ่าน วัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
อยากจะบอกว่าเหล้านี้คืออร่อยมากเวอร์ทุกคนเคยกินไหมคะ เขาเรียกว่าเหล้าเจนนะคะ ทำจากแบบเหล้าข้าวโพดเหล้าต้มอะไรอย่างเงี้ย ในงานก็จะเลี้ยงข้าวเส้นนะคะ แล้วก็จะมีวงดนตรี จัดให้แบบว่าไม่อั้นใครอยากร้องร้องได้อะไรอย่างเงี้ย
สังคมลายใจสังคมลาย ใจ
นักร้องนำนักร้องนำ เสาไฟฟ้านะไม่ใช่เสานะไม่ใช่เสานะเสาไฟฟ้า เฉียดเสาไฟฟ้าหน่อยนึง
ทุกคนคะมิกกี้เราไปแบบไปงานแต่งมาแล้วเนาะเดี๋ยวคิมจะพาทุกคนเดินดู บ้าน ที่แบบว่า ความเป็นอยู่ของชาวบ้านอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเล้าไก่ของเขาเนาะ นี่เล้าไก่เล้าหมู มีลูกหมาด้วย นี่ค่ะทุกคนความเป็นอยู่ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะบ้าน
หมู หมู
ทุกคนก็เลี้ยงหมูไว้แบบนี้เลยแบบว่าแบบปล่อยอ่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย วิถีบ้านๆเนาะทุกคนแล้วก็แบบยังคงความเป็นหมูอุดอุดอุด <laughs> ดูน้องหน้าตาน่ารักมาก <laughs> นี่โดนัทนะคะ
น่ารัก
คือโรงเรียนของเขาเนาะ โรงเรียนห้วยโป่งอ่อนนะคะ โรงเรียนเขาก็แบบ ตามชนบทอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็คือจะแบบไม่ได้แบบ perfect หรูหราอะไร แต่ก็แบบ การศึกษาเข้าถึงในชุมชนอะไรอย่างงี้นะคะนะคะโรงเรียนของเขาทุกคนอยากให้เห็นตรงสะพานที่นักเรียนเดินไปอ่ะ คือแบบมันผุทะลุมันผุมากเลยอ่ะทุกคนดูดิแล้วตรงนี้จะเป็นน้ำนะคะ จะให้ดูตามมาเลยค่ะ ตากล้องของดิฉันคือตัวเล็กมากนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน สะพานที่เด็กนักเรียนข้ามไปเรียนหนังสือคือ <laughs> มันเก่ามาก
พี่มันไปได้เหรอ
เฮ้ยแต่มันแข็งแรงมากนะ มันก็คือไม่โยกนะคะทุกคนมันแข็งแรงเพียงแต่ว่า เนี่ย แบบนี้ <laughs> มันแข็งแรงค่ะทุกคน แต่ตรงนู้นนี่น่าจะไม่แข็งแรงแล้วตรงนู้นอะมันน่าจะแบบว่า มันก็น่าจะแบบมีฐานที่มันแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไร ไม้มันอะมันมันหกมันขาดหมดแล้วอะตรงเนี้ยนี่ค่ะทุกคน เราสามารถมายืนชมวิวตรงนี้ได้ เพราะว่ามีน้ำไหลวิวสวยมากบรรยากาศคือดีเวอร์อะทุกคน เย็นสดชื่นมากค่ะ นี่ค่ะทุกคนเด็กหาปลานะคะ เขาหาปลากัน ได้ปลาไหม น้อง หนู <laughs> ได้ปลาไหม มีปลาไหม ไม่มีเหรอ ทุกคนดูน้องๆนะทุกคน สนุกมาก โอ้โห อยากไปเล่นด้วยจัง น้ำไม่ลึกนะคะทุกคน อุ้ย โอ้
และเราก็กลับมาในงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้คือ มืดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือแบบมีอาการเริ่มที่จะแบบว่าเมาแหละ และอยากจะบอกว่าที่นี่เขาเลี้ยงเต่าด้วยบ้านนี้นะคะ น้องชื่อว่าปูเต่านะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะคิมจะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ